อ้าว สวัสดีครับ พบกับรายการ BP Channel กันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็เปลี่ยนชื่อ Channel เปลี่ยนชื่อรายการสักหน่อยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft เวอร์ชันเก่ากันนะครับ เพราะอะไรถึงไม่เล่นเวอร์ชันใหม่ เพราะว่าตอนนี้ผมรอ แทนแทน รอ ลองก็ได้ <laughs> รอครับ รอ พูดผิด แป๊บนึงนะครับ ขอเพลงหน่อย ไอทีมงาน นี่นะครับ เอาทีมงานเปิดดิ น้องโหลดให้นะครับ ตอนแรกสร้างโลกมาแล้ว เราต้องทำอะไรก่อน ตัดไม้ครับ ตัดไม้แล้วยังไงต่อ แปรรูป อ้าว นี่ดีละ ทุบต่อนะ เดี๋ยวผมจะตัด 5 นาทีทุกคลิปนะครับ ก็ประมาณ นี่นะครับแล้วก็แปลให้หมดเลย แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา เอ้า ไอ้เหี้ย พอดีขวานใช้ทุบไม้ไม่ได้นะครับ ขวานเป็นแบบขวานไม้อะครับ ทุบไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมโหลดมอดไอ้นี่ ผมเกลียดต้นใหญ่นะครับ
มันเกือบจะล้มมันเหนื่อยมันล้ามันแทบขาดใจ เดินมาจนท้อไม่เจอจุดหมายปลายทางที่ฝัน
ไป
ยังทำใจตลอดชีวิตฉันเชื่อในสิ่งที่คิดหรือมันจะเป็นอะไรที่ผิด และฉันเองที่หลงทาง
ชีวิตมันต้องเดินตาม
หาความฝัน
ไม่ร้อง ไปขุดลงล่างต่อ
เท่าไรมันจะไปจบที่ตรงไหนเมื่อเดินเท่าไรมันก็ไปไม่ถึง
ผมขอปรับเวลานะครับ ได้เตือนเพื่อนตลอดนะครับ ขุดหินแล้วใช่ไหมครับ
ต่อช้าๆไม่อยากปล่อย
แล้วเราก็
ให้มันหลุดมือที่สั่งให้ฉันไปต่อก็คือความเชื่อเท่านั้น
อุ๊ยแอปเปิ้ล
ในวันนี้เรี่ยวแรงยังเหลือก็ยังต้องฝืนต้องก้าวไปตลอดชีวิตฉันเชื่อในสิ่งที่คิดไม่ว่ามันจะถูกหรือผิดจะขอทำสุดหัวใจ ชีวิต
ตัดคลิปก่อน
เดินตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไร
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บาย
ตรงไหนแต่
บาย